ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะน้องๆทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ หลากหลายสายนะครับพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะผม วัดช้างให้นะผม ด้านหลังก็เป็นสมเด็จพระจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะผม เหรียญนี้ออกปี37นะผม เหรียญก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับนี่ครับมีเส้นนี่ครับสายฝนตรงนี้นะครับ เป็นข้างบัวอย่างนี้นะผมนี่ครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะผมนี่ครับรุ่นปลอดภัยนะผมนี่ครับสมเด็จพระ ราชมุนีนะครับปู่ทวดนะผมนี่ครับ ปี37นะผมนี่ครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เป็นเหรียญปลอดภัยนะครับ เมตตาบารมีนะครับลาภผลพุนทวีนะผม ด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จพระจันโตนะครับนี่ครับจะต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดข้างๆนะครับผมนี่ครับ สองฝั่งนะครับผมนี่ครับ ต่อโค้ดสองฝั่งนะครับ เหรียญก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับปี37นะผมนี่ครับ พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็ปี37ก็ทันอาจารย์นองอยู่นะครับวัดทรายขาวนะครับ พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญก็ถือว่าสวยครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่250 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ปีออกปี37นะครับ250 บาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะผม นี่ครับนี่ออกปี36นะผมนี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นสิริมงคลนะผมเนี่ยพร้อมนี่ซีลเดิมจากปี36เลยนะครับเนี่ยซีลเดิมวัดนะผมไม่ได้แกะนะครับเหรียญสวยๆแล้วครับเนี่ย ผิวไฟเลยนะครับผมนี่ครับ ซีลเดิมนะผม ครับ สวยๆนะครับอันนี้จะลายถุงเฉยๆนะครับครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะผม ครับปี36นะครับ ที่ระลึกอายุครบรอบ82 ปีนะครับผมนี่ครับ เห็นสวยๆซีลเดิมๆเลยนะผมนะครับ ครับเป็นรุ่นนี่ครับเหรียญรุ่นสิริมงคลนะผม นี่ครับด้านหลังก็นี่ครับสำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะผม นี่ก็เป็นยันนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับสวยๆนะครับซีลเดิมๆนะครับผมไม่ได้แกะนะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเดี๋ยวนี้ก็มาแบ่งปันที่นะผมนี่ครับแบ่งปันบารมีหลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็ที่390 บาทนะครับพร้อมส่งนะผมนี่ครับราคานี้ก็ถูกมากนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม พร้อมซีลเดิมๆนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับรุ่นสิริมงคลนะครับชื่อดีนะผม ปี36นะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม390 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญสวัสดีนะผมนี่ครับอันนี้หายากมากนะครับ นี่ออกปี33เลยนะผมนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นคาถาอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญกลมนะผมนี่ครับ เป็นรุ่นสวัสดีนะผมนี่ครับ นี่คล้ายหงนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นคราบมวลสารนะครับแผ่นทองแดงนะครับที่รีดมาปั๊มนะครับ ต่อโค้ดคมๆตรงนี้นะผม นี่ครับ พุทธศักราชนะครับ2533นะครับพมทนะครับ หายากนะไม่ค่อยเห็นนะครับเหรียญนี้นะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับคาถานะครับ ของหลวงพ่อนะครับนี่ครับ เหรียญหนาๆนะครับนี่ครับ หายากไม่ค่อยเห็นนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนะครับปี33นะครับผม นี่ครับพิธีใหญ่นะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมหายากนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับไม่ได้ใช้เลยนะครับผิวเดิมๆนะครับผม นี่ครับ เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งนะผมนี่ครับ สายลูกหินลูกหาก็เล่นหากันแพงนะครับรุ่นนี้นะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ผมได้มาแบ่งปันบารมีหลวงพ่อนะครับ ครับ390 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม เข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะผมวัดตะโกนะผมนี่ครับเจ้าของเขาเลี่ยมมานะครับนี่พร้อมสายเชือก นี่ครับร่มแขวนได้เลยนะครับนี่เลี่ยมมาสวยๆนะครับ เหรียญนี้เป็นออกปี60นะครับรุ่นประสบการณ์นะผมนี่ครับ รถไฟชนกันนะครับนี่ครับจะต่อโค้ดคมๆตรงนี้นะครับ นี่ครับสวยเลยนะครับอยู่เลี่ยมนี่ครับเจ้าเก่านะครับเจ้าของเขาเลี่ยมมานะผม สวยๆเลยนะครับพร้อมใช้เลยนะผมนี่ครับพร้อมสายให้เลยนะครับ ปี60นะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับมีกล่องนะผมนี่ครับรุ่นประสบการณ์นะครับรุ่นนี้นะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งนะผมนี่ครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับค่าเลี่ยมก็เป็นร้อยแล้วนะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเอามาแบ่งปันนะครับนี่พร้อมสายเลยนะครับ พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ390 บาทพร้อมส่งครับ รุ่นประสบการณ์ครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม แบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับขอบคุณครับผม